สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นครพนมนะครับ เรามาชมเรือไฟของจังหวัดนครพนมครับ ซึ่งวันนี้เป็นเรือไฟที่สวยสดงดงามจริง ๆ ครับลำนี้เป็นเรือไฟเทิดพระเกียรติพระปรีชาเจ้าฟ้าสิทธิศิลปินนะครับ ถือว่าเป็นเรือไฟที่ เจ้าฟ้าวิสิตศิลปินนะครับ ถือว่าเป็นเรือไฟที่ยิ่งใหญ่มาก ในตราของเรือไฟของปีนี้นะครับ ตรงกลางเป็นตราของสธ.นะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นทรงไทยลายกนกนะครับ หัวเป็นลายพญานาคนะครับ ถือว่าเป็นเรือไฟที่สวยงามยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครพนมเลยก็ว่าได้ และอย่าลืมครับ เราจะมีนัดกันในคืนวันที่ 7 เดือนตุลาคม 2568 ในค่ำคืนของวันนั้นจะมีการไหลเรือไฟของแต่ละอำเภอนะครับ มีหลากหลายมากมาย แล้วก็เป็นเรือไฟขนาดใหญ่ถึง 80 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ความอลังการจะขนาดไหนนั้น อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวชมในคืนวันที่ 7 เดือนตุลาคม 2568 กับงานไหลเรือไฟนครพนม และพบกันนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านชมความยิ่งใหญ่อลังการของเรือไฟนครพนม สวัสดีครับ